วันนี้เราจะแพ็คของส่งลูกค้านะจ๊ะ แพ็คกล้วยส่งลูกค้าก่อนจ้ะ กล้วยอบหนึบนะจ๊ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า คันผู้ใดมักกินกล้วยก็ได้ กล้วยน้ำว้าอบหนึบ เราจะอบใหม่ทุกวันเลยนะคะ
นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวหนูจะวางไว้ให้นะ หนูไม่มี
อันนี้ขนาด 500 กรัมจ้ะ ขนาดครึ่งกิโลเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ ขนาดครึ่งกิโลก็จะเยอะหน่อยจ้ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ นี่จ้ะ กำลังแพ็คเลย นี่จะได้ความหวานที่เป็นธรรมชาติของกล้วยเลยจ้ะ บ่แม่นหวานน้ำตาลหรือหวานน้ำผึ้งเลยจ้ะพี่น้อง นี่เป็นความหวานของกล้วย กล้วยจากเทิงเขาจ้ะ เฮาก็จะชั่งกิโลเนาะจ้ะ
เอากี่กิโลอะ แม่กับไงอะ
แล้วก็ลุก ยังไม่ทำ
อยากกล้วยใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา 3 กิโล
ฝากติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ คันผู้ใดมักกินกล้วยก็ได้ สติ๊กเกอร์อยู่ไหนไปดูดิ
ทอดขนมหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ ถุงใหญ่อยู่จ้ะ ขนาดครึ่งกิโลก็ได้ นี่คือขนาดครึ่งกิโลเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คทีเดียว เดี๋ยวเราจะเอากระดาษรองด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิคายความหวานออกมาจ้ะแล้ว เราก็เลยต้องใช้กระดาษรอง คันผู้ใดอยากไว้ได้กินโดนๆ ก็สามารถสั่งแบบเป็นโลเลยก็ได้เด้อจ้ะ สามารถสั่งขนาด 1 กิโลได้นะคะ ก็จะราคา 160 จ้ะ ราคา 160 บาทนะจ๊ะเนาะ ขนาด 1,000 กรัม อันนี้เฮาอบเครื่องอบผลไม้จ้ะ ไม่ใช่เครื่องอบขนมนะคะ ลองอบเครื่องอบขนมแล้วค่ะ แต่มันสิเหมือนกล้วยปิ้งแหมพี่น้อง เนื้อเขาจะไม่อร่อยเท่า นี่ลองเองเลยจ้ะ ลองอบเองเลย สีเขางามจ้ะ แต่ว่ามันบ่เหมือนแสง บ่คล้ายแสงแดดจ้ะ
จะใส่ก้นนะ
ไม่ เดี๋ยวแม่จะทำเอง เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่งติดแป๊บนึง
อยากช่วย
แป๊บนึง ลูกสาวก็อยากซอย อยากซอยนะจ๊ะเนาะ
อยากติด
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ทำ
โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ทุกขั้นตอนเราใส่ใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวสิหาหมวกมาใส่อยู่ ย่านผมมันหล่นใส่เลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือขนาด 500 กรัมนะจ๊ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามช่องแม่ใบหม่อนด้วยเด้อจ้ะเด้อ กล้วยอบหนึบบ้านแม่ใบหม่อนจ้า ขอบคุณค่ะ